เดี๋ยวถามถามไว้เฮ้ยนายนายนายมาจากไหนอะ
เราเราก็ใคร
ฮะนายมาจากไหนอ๋อ
มาจากไหน
นายนายนายรู้จักเอ่อท่าเต้น สูตรมหาเกย์เปล่า
ชาเต้นปลาไหลมอลเล่อะรู้จักอะ
ไม่เคยอะ
เออปลาไหลมอลเล่อะรู้จักเปล่า ทำอย่างนี้เราต้องเอียงตูดแล้วก็ งือสะบัดเมาส์นิดๆ
<laughs>
ฮะไอ้เหี้ยเหมือนมันไม่ขำกับเราเลยว่ะ
มึงบอกแม่งขับเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูยิงทิ้งแม่งเลยเหี้ย
เฮ้ยนายเล่นนานเลยเนี่ยผมเป็นมอนเตอร์เนี่ย
สองวันสองวันครึ่งวัน
เออ สองวันครับ
เฮ้ยนี่ดิ
เออครับผมไปขอแอดมินมาฮะ
ปั๊มยังหนักหน่วง
แม่งโคตรเจ๋งอะ
เออ เอาจริงๆผมไปขอแอดมินมาผม ผมไปขอนอนหอแอดมินแอดมินก็เลยให้ยศผมมา
อันอันนั้นไม่ใช่ละ
<laughs> ผมเล่นสองวันครับ เออเพื่อความโหด
โอเคโอเค มาไม่เกินสามนาทีก็ตายประจำเลย
ใช่เหรอนาย เราเราจะพานายเอาตัวรอดเอง ไอ้บิวเสียงมูลสะท้อนอ่ะไอ้สัตว์
ไม่เป็นไร
นาย นาย
ว่าว่าว่า
เราเราถามจริงนะ เออ
ว่า
นายรักเราเปล่า
ไม่
<laughs> ทำไมทำไมนายไม่รักเราอ่ะนายอยากตายป่ะ
ไม่
อย่า
<laughs> เหี้
เหี้ย
ยเหี้ยไปนาย
ไอสัตว์มันอยู่ในที่เดียวกันมันจะฆ่ากันได้ไงวะไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ได้ดูเหี้ยอะไรเลย
ไปนาย นาย
ไอสัตว์แม่งโหดเว้ย
เฮ้ยมันไม่เป็นว่ะ
เฮ้ยเก็บเก็บเก็บ
เอ้ยขอปืนกลหน่อยได้ไหมเซมิคงเอามันไม่ตายว่ะ
เอาไป
บนเขากูมีปืนดีอยู่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องโม่ไม่เป็นไร
คือโคตรดีเลย ดีจริงๆอันนี้ไม่ประชด
เดี๋ยวไม่เป็นไร นายถ้าเราตายเพื่อนายนายจะรักเราไหมเราขอทำคนสุดท้าย
รักรักรัก
โอ้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยข้างๆก่อนเดี๋ยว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 
ไปไปเอาไปช่วยเขาก่อน
แตกเลยกู
เอ้ย
เป็นอะไรที่จะตายฮะ
โอ้ยเปลี่ยนแม็กไม่ได้นายทำเพื่อความรักท่านผู้นำผมมาแล้วท่านผู้นำ
ใช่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  DK คนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอก
ใช่ใช่ ใช่ครับผมผมรักเดียวใจเดียวฮะขมิบผมรักคุณขมิบผมรักคุณ
<laughs> ไอ้สัตว์มันยังไม่ได้ยิน
เหี้ย ไอ้เหี้ยกูฮะ
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูกูว่ากูคงจะเอาตัวรอดได้ไหมเนี่ย
ขอบคุณครับนายอาร์ม
ไอ้เหี้ยนายอาร์มรีวิวปะเนี่ย
มันอยู่เลขสิบสองอะชวนมันยังเนี่ย มันบอกมันชวนมึงมาแล้ว เฮ้ยเราขอปืนกลกระบอกดีนาย
ทิ้งเต็มเลยเอาไปเลย
ไอสัตว์ให้กูใบสั้นเนี่ยนะ
ตอนนี้เราก็มีเพื่อนเยอะนะครับเยอะมาก เขาเรียกว่าขบวนการแก๊งแบงค์มหาหื่น <laughs> เหี้ยแก๊งแฮงวงเกย์วงเกย์โคตรโฉด นำทีมโดยว่าโจเฮ่เฮ่
เฮ้ยดีเคมาแล้วดีเคมาแล้ว
เออ
ไหนดีเคดิ
มาแล้ว ว่าไงขมิบ ขมิบคิดถึงเราไหม
ดีเคคิดถึง
เหี้ยขมิบ
เฮ้ยเราคุมบ้านแล้วเว้ยเราคุมบ้านแล้ว
คุมเหี้ยเลยเราไอ้เหี้ยเป็นละ
นี่ไงจัดยืนกันเต็มเลย
เดี๋ยว คุมบ้านนี่เราคุมบ้านเราเป็นหลังคาเหรอ ไอ้เหี้ยเราเป็น
ป้า
เราเป็นหลังคาตอนนี้ครับ
โดนยิงตายหมดนี่หาอยู่อะ
เออตอนนี้ผมต้องการปืนครับตอนนี้ผมผมถือแลมโบ้เลยสัตว์
เฮ้ย
โดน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 
เฮ้ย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  ไม่ท่านผู้นำไม่
โอละเอียดใจเนี่ย ไอจี
เฮ้ยมันยิงท่านผู้นำเราขมิบลบ ลบ
จะยืนไว้อะไร สามวิ
เฮ้ย
เฮ้ยนายนายตีกับเราเปล่า
เฮ้ยผมต้องการเพื่อนฮะผมต้องการเพื่อนฮะ
ที่อะไรนะที่อะไร
เฮ้ยผมต้องการเพื่อนฮะ
ที่อะไร
ตีหน่อยฮะผมต้องการเพื่อนฮะผมอ้างว้างครับท่านผู้นำผมตาย ขมิบ ขมิบเป็นท่านผู้นำซะ
นายเป็นอยู่
อะไรนะ
ไอ้สัตว์กูตีใครบ้างก็ไม่รู้เนี่ย
น้องน้องหนวดเป็นอยู่
เฮ้ยนายนายเป็นเพื่อนกันไหมฮัลโหล เป็นเพื่อนกันทั้งหมดนี่แหละเราอย่าฆ่ากันเราคนไทยด้วยกัน <laughs> ไอ้เหี้ยมึงตีใครมาบ้างเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนเราเต็มเลยเพื่อนเราเต็มเลย
โอ้เพื่อนเราเต็มเลย
เต็มแล้วเจ็ดคนแล้ว
กูชวนแม่งมั่วหมดอะ
เราเราครอบคลุมพื้นที่แล้วฮะเพราะเราอะเราเป็นหลังคา <laughs> ไอ้เหี้ย
เฮ้ยในบ้านในบ้านใน
หยุดตรงนั้นนายหยุดตรงนั้นถามก่อน นายเป็นเกย์เปล่าถ้านายไม่เป็นเกย์นะเว้ย ถ้านายไม่เป็นเกย์นายห้ามเข้ามาไม่งั้นเราจะยิงนาย
อุ้ยผมไม่ได้เป็นเกย์ผมเป็นตุ๊ดเลยแหละ
<laughs>
ไม่เข้าได้เลย
เหี้ยโอ้ยตอนนี้ตอน ตอนตอนนี้เรามีเพื่อนเต็มเลยนะฮะ ว่าไงฮะ
ถ้าคุณนำเราไม่มาเลยถ้าคุณนำ
เฮ้ยเพชรฆาต
เอาปืนปืนไปไหนปืนใครต้องการปืน
ไอ้สัตว์กดผิดไปเตะเฉยเลยว่ะ
ต้องการปืนมานี่เลยตามมา
เฮ้ย
เฮ้ยกู
นี่ตามมานี่
เออ
เตะเราเตะใครเราขอโทษนะเว้ย
เอ้ยเอ้ยเตะผิดเตะเตะผิดไม่ใช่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 ฟัง
เรากดผิด เราเตะผิด
ฟังทุกคนฟังทุกคนฟังเตะผิดเตะผิดเตะผิดเข้ามาเข้ามา
ครับครับ
เฮ้ย
กูก็ไม่มีเหมือนกันไอ้เหี้ย
ตอนนี้เพื่อนเราเต็มเลยเพื่อนเราเต็มเลยมิตรภาพ <laughs> แล้วมึงตีซะหมดแล้วกูจะไปยิงใครเนี่ย
อ้าว
สนุปไหนวะ
เหี้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เข้ามา
นี่ข้างบนข้างบนนี่แหละ
เข้ามาผมเลยทุกคน
เออ
อุ้ยอุ้ยใครยิงไว้
เอ้ย
อ่าเรียบร้อย
จัด
เฮ้ยเพชฌฆาตนายแม่งคือฮีโร่
เฮ้ยเพชรฆาต
เพชฌฆาตขอดูตัวหน่อยมานี่มานี่ยืนตรงขอดูตัวขอดูตัว เพชฌฆาตผมขอดูตัวหน่อยฮะ นี่ฮะเพชฌฆาตนะฮะโอ้โหโหดมากทำให้เพื่อนเราไม่โดนตุยดากนะฮะ
เย้ เพชรฆาตสุดยอด
อ่าเพชฌฆาตสุดยอดนะฮะ
เรา เราให้ยาเลยอันนึงเอา
พี่ครับมีแม็กมีแม็กหกสิบไหมครับขอหน่อยสักแม็ก
อ่านายนายนายเอายาไป
เอ่อถ้าใครยิงได้นะฮะถ้าใครทำประโยชน์ให้ทีมได้เดี๋ยวผมจะให้ตูดฟรีๆหนึ่งอันฮะ
โอ้ได้ครับ
ไอ้เหี้ยคนแม่งอย่างเยอะ
<laughs> ไอ้เหี้ยคนมันต้องการตูดกูอะ เหี้ยร้อยเบต้ากรรมสูตร ร้อย
น้ำสักน้ำ
ยี่สิบสี่วะ เอ้าไอ้สัตว์โทษโทษโทษกดผิดอีกแล้วว่ะเพชรฆาต กดผิดกดผิดอย่ายิงเพชรฆาตนะเว้ย
เอ้ยอย่ายิงห้ามยิงเพชฌฆาตนะเพชฌฆาตคือ
โดนยิงโดนยิงฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เฮ้ยฝั่งโน้นโน้นนี่โอเคโอเค
เอ็มสี่ลายไฟเอ็มสี่ลายใครเนี่ย
เพชรฆาตรอเดี๋ยวเดี๋ยวชวนใหม่
เฮ้ยอย่ายิงเพชฌฆาตนะ
ไหนไหนไหนใครอยากได้ยา
เฮ้ยแล้วจะมาออกันทำไมนี่
อ่ายาไปยาไป
เฮ้ยโบ๊ทเฮ้ยไอ้โบ๊ทว่าไงเพื่อน
สุดหล่อเจอเพชรฆาต
โบ๊ทมาเร็วเพื่อน
อุ้ย
เจอแล้วเจอแล้ว
ตัวสองตัว
<laughs> ตอนนี้เรามีเพื่อนเต็มเลยเพื่อนเต็มไปหมดเลย
ไม่มีอ่ะ
<laughs> ตอนนี้เพื่อนเต็มไปหมดเลย
ขอตูนหน่อย
ตุ๋ยเหี้ยพระเจ้า
เออไหนไหนพระเจ้ามา
กบมาแล้ว
ไหน
พระเจ้าขอตูนหน่อยพระเจ้าขอตูนหน่อย
มามาใครต้องการตูดพระเจ้ามาตรงนี้เลย
ไหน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 
แล้วมันก็เริ่มขึ้นตามมาข้างบนเรื่อย
ไหนไหนไหน ตูนหน่อยขอขอตูน
เฮ้ยเขามีเขามีต้องการตูดผมไหม เรารักนายนะเราให้นายเปิดซิงก็ได้ เออ
เดี๋ยว
อีเหี้ยแม่ง
ๆเฮ้ย เฮ้ยพวกนายพวกนายเห็นไอ หัวใจเรืองแสงเปล่าข้างหน้า
เฮ้ยอ๋อ
วิ่งไปเก็บกันเร็ววิ่งไปเก็บเร็ว
เร็วเร็ววิ่งไปเก็บเร็วเร็ว เฮ้ยใคร
ใครดีใครได้เว้ย
ใครใครดีใครได้ถ้าถ้าใครได้นะผมจะแจกสกาไฟหนึ่งกระบอกเร็วเร็ว
ไปกันหมดเลย
เร็ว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  เอา
แสบตามากดไหนเรื่องแสบตา ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไอ้เหี้ยตายเพราะสกาไฟตายตาย
ไอ้สัส
เฮ้ยผมได้ผมได้เออไม่แพ้ไม่เสียเว้ย โอ้หัวใจพองโตฮะดูสิฮะหัวใจพองโต
เป๋าไหม
เฮ้ยเก็บเลยรู้เลยรู้เลยใครอยากได้ของอะไรรู้เลยผมไม่ต้องการฮะรู้เลยรู้เลยรู้เลย
เป๋าขอ
ไอ้เหี้ยหัวใจกูไม่โคตรพองโตอ่ะบิวไอ้สัตว์มึงดูดิ ไอ้เหี้ยบิว
กูขอเอ็ม สี่ ก็บอกเหอะไอ้เหี้ยไม่มีปืนใช้
หัวใจนายแสบตาแล้ว
นี่ครับผมคือราชินีรา
ไป
ราชินีแห่งตูด
ไปไหนต่อดีเฮ้ยในป่ามีคนเกิดในป่ามีคนเกิดเราไม่สู้มันอมตะอยู่เว้ย
เฮ้ย เออ ไอสัตว์แบบกับแม่ปะ
เรากลับไปแคมป์หลังคาเร็วกลับไปแคมป์หลังคา
ทิ้งซิกวะ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งแคมป์หลังคา
อ่าแล้วจะไปไหน
เอาซิกผมทิ้งซิกไว้นี่นะ
ไหนไหนนายขมิบขอซิกหน่อยดิ
นี่นี่นี่
เฮ้ยก็ไม่เก็บของไปเลยเก็บของไปเลยใครอยากได้ของเก็บไปเลย free loot free loot เก็บไปเลยเก็บไปเลย
เฮ้ยเอาเหี้ย
เฮ้ยเพื่อนเราโดนยิง no
ไปเอาบอกเรานะ
ซิกซิกซิกดอกให้หน่อย
ไอ้เหี้ยราชินีจะตายไอ้สัตว์
ตาจริงว่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ท่านดีเค
ครับผม
ตายนะ
ไอ้เหี้ยทุกคนทุกคน เดี๋ยวกูรู้สึกว่าทุกคนรักกูมาก
เลย
คนไม่ใส่กระเป๋าเนี่ยเอากระเป๋าไหม
ไปเร็ว
ได้อะไรหยิบไปเลย
ใครอยากได้อะไรรีบไปเลย free loot free loot
นี่ผมผมจะให้กระเป๋าคนนี้
ไอ้
เอ้ย
มืดแล้วว่ะ
เอ้ยเราจะบอกอย่างหนึ่งนะกฎของเราคือใครยิงได้เอาของไปนะโอเคป่ะ
จัดไป
อ่า
ยิงเอาไปเลย
อ่าอ่าใครยิงได้เอาได้ครับ อ่าฮะตอนนี้เราครองเมืองเคลียร์วิวแล้วนะฮะ
มีไนท์เหลือเปล่า แบ่งเราหน่อยดิ
นี่คนคนตุ๊กตุ๊กข้างหน้านะข้างหลังรถหลังรถ
เออคุณต้องคุ้มกองราชินีนะฮะ ยิวราชินี เอ เค เว้ย ยิงมันไล่มันมันกล้ามันกล้าทำอะไรเราเรายิงมัน
โอ้จะตา
เอ็มไอไอไอกล่องคิวที่ปืนเอาเลย
เฮ้ยผมคือราชินีโทษที เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทิ้งหลังแล้วกันนะเดี๋ยวจะได้ไม่แสบตากัน เฮ้ยไอทีวีมันต้องมี channel แน่นอนจัดการมัน
อะไร
ต้องมีแน่นอน
เย็บแน่นอนคนนี้เย็บแน่นอน
เฮ้ยรถตู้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 คุ้มครองราชินีคุ้มครองราชินี เฮ้ยราชินีไม่มีแม็กว่ะ
ระวังทีวีหลอยนะเว้ยระวังทีวีหลอย
เออมันขี้หลอยนั่นไงทีวีมันหลอยอ่ะมันขี้หลอย
อุ้ยตายสัตว์
เอ้ยไม่
ตายตายหัวตาย
เฮ้ย มึงฆ่าผัวกู
คุยสัตว์
เอาเอาเอาไอ้เหี้ย พี วี พี แล้ว
ไม่งานดิวะ ไอ้เหี้ยคนแม่งอย่างเงี้ย โลตัสท้ายอยู่ไปนอน
เฮ้ยทำไมประชากรเราเหลือขนาดนี้ โอ้โหราชนีตอนนี้เหววาละหว่าเวมากๆขมิบแตกไม่ขมิบ
นาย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 เชิญหน่อยเชิญหน่อยเมื่อกี้หลุดเมื่อกี้หลุด
โอเคโอเค เอ้ยเลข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 
กูกดชวนกูกดชวนมั่วมาไหน
โอ้โหมันออร่า
เฮ้ยนายเลขอะไรนายเลขอะไร
เลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
ครึ่งเซิร์ฟเป็นของเราอ่ะ
ท่านดีเค
ครึ่งเซิร์ฟ
ออร่าของท่านช่างงดงามเหลือเกิน
ใช่ครับผมคือราชินี <laughs> ไอ้เหี้ยมันเล่นกับกูด้วยว่ะกูชอบกูชอบ กูชอบ
มึงก็คงได้เพื่อนเล่นในค่ำคืนนี้
เรื่องเหี้ย
แล้วที่ถือปืนได้ไงครับ
มึงเป็นหัวเตี้ย
สอบถาม
เออเออราชินีมีร้อยแปดท่ากำลังดากครับก็เลยสามารถถือปืนได้
เฮ้ยเราเลขหนึ่งอะนายเราเลขหนึ่งชวนหน่อยเด้
ไอ้ เดี๋ยวแป๊บไอ้เหี้ยเลขหนึ่งน้อง
โอ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยตอนนี้ เพื่อนเรามาแล้วนะฮะ
เอ้ย
ประชากรของประเทศเราเริ่มขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ท่านราชินี
ครับผม ครับผม
เยอะเยอะ
ขอปี้ตูดราชินีทีดิ
มาเลยเดี๋ยวจัดเลยท่าไหนดีล่ะ ไอสัตว์มึงกับกูยังเล่นกันเองอีกเนาะไอ้เหี้ย
สิบห้าข้ามวันห้านาทีแล้ว ราชินี
ไอเด็กกระโปรงไอ้สัส
เฮ้ยคุณโบ๊ท
เรา comeback แล้วนาย
คุณโบ๊ทผม
มีคนลงมามีคนลงมามีคนลงมา
ไหนไหนคุณโบ๊ทผมขอถามหน่อยฮัลโหลคุณโบ๊ทได้ยินไหม
เนี่ย
ไอ้เหี้ยราชินีค้าง
มาแล้วมาแล้วมันเพิ่งเกิดเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยราชินีค้าง